หางปลาเดิมจะไม่ถึงเห็นไหมครับ มันจะหวิดเลยละนี่เป็นหางปลาแต่งนะครับ มันจะยาวได้ เยอะเลยนะครับ ยืดออกไปได้เยอะเลยนะครับ
ทรงไม่ได้ เก็บทรงไม่ค่อยอยู่กูก็เมาอยู่ดีมีพลังของดีสูบแล้วชื่นใจดูดพลังเข้าไป
สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆทุกคนที่รับชม YouTube Channel ช่อง TK 100% นะครับ วันนี้นะครับผมก็จะมานะครับแนะนำนะครับสำหรับรถที่ย่นอาร์มนะครับ ก็คือเป็นอาร์ม เดิมย่นนะครับ ก็คือมันจะต้องทำหางปลาให้ยาวขึ้นนะครับ แล้วก็คือผมจะมา แนะนำนะครับ วิธีการทำหางปลา สำหรับอาร์มย่นนะครับ ไปดูกันนะครับว่ามันเป็นยังไงนะครับผม อันนี้ก็จะเป็นอาร์มเดิมย่นนะครับ ก็คือ หางปลาเนี่ย มันจะหวิดมันจะไม่พอนะครับ
Okay.
เห็นไหมครับว่าอันนี้มันเป็นหางปลาที่ผมทำขึ้นมาใหม่นะครับ มันต้องใช้หางปลาที่เป็นน็อตยาวขึ้นนะครับ ก็คือคลิปนี้ ผมจะมาทำแจกด้วยนะครับ ก็คือแจก5ท่านนะครับ ก็คือจะมีสีให้เลือกอยู่2สีนะครับ จะมีสีบอลนะครับ กับสีดำนะครับ ให้เลือกนะครับ ก็คือผมจะทำแจก ก็คือใครที่ ทักเฟซผมมานะครับ5คนแรกเท่านั้นนะครับ ที่จะได้ไปนะครับ คือผมแจกให้ฟรีๆเลยนะครับ ผมขอค่าส่งแค่30 บาทนะครับ ก็คือจะให้ผม ทำให้ออกให้ทุกอย่างเลยก็ไม่ไหวนะครับ ก็คือใครสนใจอยากได้นะครับ ก็ทักเฟซมาได้แล้วผมจะทิ้งเฟซไว้ให้นะครับ เดี๋ยวผม เดี๋ยวผมจะเปรียบเทียบให้ดูนะครับ ระหว่าง หางปลาเดิมกับหางปลาที่ผมทำขึ้นมาใหม่เป็นยังไงนะ อันนี้ก็จะเป็น หางปลาขนาดของหางปลาเดิมนะครับ เดี๋ยวผมให้ดูใกล้ๆนะครับ อันนี้จะเป็นหางปลาแต่งนะครับ ที่ผมทำขึ้นมาใหม่นะครับ มันจะยาวกว่ากันประมาณ1 นิ้วนะครับ ดูใกล้ๆนะครับ เดี๋ยวผมจะเทียบไปดูหางปลาเดิมมันใส่แล้วจะเป็นยังไงนะครับ หางปลาเดิมจะไม่ถึงเห็นไหมครับ มันจะหวิดเลยละ แต่ทีนี้อันนี้เป็นหางปลาแต่งนะครับ มันจะยาวได้ เยอะเลยนะครับ ยืดออกไปได้เยอะเลยนะครับ เห็นไหมครับ โอเค ก็คือถ้าเกิดใครอยากได้นะครับ ก็ทักเฟซผมมาได้เลยนะครับ มีแจก5คนเท่านั้นนะครับ ขอค่าส่งแค่30 บาทเท่านั้นนะครับ ก็คือผมก็ต้อง ลงทุนค่าเหล็กเนี่ยไม่เท่าไหร่หรอก แต่จะให้ผมช่วยค่าส่งอีกก็ไม่ไหวนะครับ ก็เห็นใจกันนิดนึงนะครับ แต่ถ้าสติกเกอร์ผมมาทันนะครับ ผมอาจจะแถมสติกเกอร์ให้ไปด้วยนะครับ ก็เดี๋ยวให้ดูอีกฝั่งหนึ่งนะครับ อีกฝั่งหนึ่งก็เหมือนกันนะครับ เพราะว่าผมก็ย่นเหมือนกันนะครับ ก็ถ้าเป็นหางปลาเดิม ก็ทำได้นะครับ หรือนะครับหรือ ใครมีหางปลาเดิมอยู่แล้วนะครับ เป็นแบบนี้เนาะ ก็แค่ไปซื้อน็อต ที่มันยาวกว่านี้นะครับ ก็ได้ถ้าใครมีตู้เชื่อมหรืออยากจะทำเองนะครับ ก็ได้นะครับใครมีหางปลาเก่าอยู่แล้วก็ทำได้หรือใครจะเสียดายหางปลาก็ไม่ตัด ก็ทักผมมาได้ถ้าเกิดทันนะ มีให้แค่5คนเท่านั้นนะครับ หางปลาเดิมก็ทำได้แค่ตัดนี่ออกไปก็จบแล้ว ตัดตรงนี้ออก นัดน็อตตัวผู้ออกไปก็คือจบเลยแล้วก็หาน็อตที่ยาวกว่ามาใส่เท่านั้นเองนะครับ ก็นะครับสำหรับคลิปนี้นะครับ ถ้าคิดว่ามีประโยชน์นะครับก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์นะครับกด Subscribe นะครับ แล้วก็อย่าลืมกดสั่นกระดิ่งไว้ให้ผมด้วยนะครับเพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปดีๆต่อไปนะครับผมสวัสดีครับ